นี่มาวัด เมื่อวานขึ้นดอยวันนี้มาวัด วัดหลวง ของชาวลำพูนหรือว่า รู้จักกันทั่วไปก็คือวัดพระธาตุหริภุญชัย เดินมาเกือบทั่ววัดละ วันนี้ก็มาใช้เวลา รวมๆสองชั่วโมง น่าจะได้ วัดพระธาตุหริภุญชัย จังหวัดลำพูน หรือคนลำพูนก็จะเรียกว่าวัดหลวงนะครับ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่โบราณสร้างมาตั้งแต่สมัย พญาอาทิตยราชนะครับ กษัตริย์ลำพูนนะครับ ประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อย กว่าหน่อยๆ <laughs> นะครับจำไม่ได้ ก็ เกือบพันปีแล้วเนาะ เกือบพันปีแล้ว อีกเหลืออีกร้อยกว่าปี วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่มากนะครับ เอ่อสำหรับเจดีย์ เอ่อพระธาตุหริภุญชัยที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้เป็น เป็นองค์ที่สร้าง สร้างเพิ่มเติมขึ้นมา ในสมัย เอ่อพญามังรายนะครับพญามังรายมาตี มาตีเมืองลำพูนสมัยก่อนก่อนที่จะไปสร้างเมืองเชียงใหม่อะ ที่ว่าเคยเล่าเคยเล่าประวัติมาให้ฟังนะ นั่นแหละ พอ ท่านมาตีเมืองลำพูนเสร็จแล้วก็ ท่านก็สร้าง สร้างเจดีย์ เป็นรูปทรงระฆังอย่างที่เห็นทุกวันนี้ครับ ครอบครอบองค์เดิมเจดีย์องค์เดิมจะเป็นเจดีย์ทรงรูปทรงปราสาท แล้วก็มี มีเอ่อประตูสี่ด้านนะครับประตูสี่ด้านสามารถเดินเข้าออกได้นะครับ แต่ พอ เอ่อพญามังราย ตีลำพูนได้ก็ สร้างเป็นแบบรูปทรง ระฆังนะครับ หรือทรงลังกานะครับ ก็ ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นประเพณีนิยมของพวกผู้นำสมัยก่อนเนาะเวลาไป ยึดครองบ้านเมืองไหนเขาก็จะ พยายามทำ สัญลักษณ์ใหม่แทนเขาเรียก สัญลักษณ์แห่งอำนาจนะครับอืมนั่นแหละ อันนี้ทางพุทธศาสนาก็เขาก็จะสร้างพวกนี้ ถวายเป็นพุทธบูชานะครับก็เป็นสัญลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของ ของตัวเขานะครับก็แทนเจ้าของเดิมนะครับ เอ่อภายในวัดนี้ก็มี โบราณวัตถุ เยอะแยะมากมายนะครับตั้งแต่วิหารหลวงนะครับวิหารหลวงหลังนี้นะครับ หลัง ใหญ่นู่นนะครับเวลาเราเดินเข้ามา ก็ที่เห็นอยู่สวยสดงดงามอยู่ทุกวันเนี้ยยิ่งใหญ่อลังการนี้ก็ได้รับการ บูรณะซ่อมแซม ขึ้นมาใหม่นะครับในสมัยครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ ตอนนั้นวัดหลวงลำพูนเนี่ยถูก พายุฝนถล่มนะครับ พังทลายหมดเลยครับ ตัวตัวพระวิหารพังทลายหมดเลย พังทลายก็เหลือแต่องค์พระ เห็นรูปซากปรักหักพังครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูใน สืบค้นหารูปภาพเก่าๆใน เอ่อ Google นะครับ ต้องมีคนโพสต์ลงนะครับ ก็เป็นที่แบบเราเห็นแล้วก็สลดหดหู่เนาะ ก็ได้ครูบาเจ้าศรีวิชัยมา ทำการเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงครับ เป็น เป็นผู้นำ ในการบูรณะ ก่อสร้าง วิหารหลังใหม่นะครับ วิหารหลวงนะครับ ก็จนเสร็จสมบูรณ์นะครับ มีงานสมพงสมโภชกัน โอ้โห เป็นเดือนๆเลยมั้ง งานสมโภชนะครับ ก็ ซึ่งครูบาเจ้าศรีวิชัยท่านก็เป็นคนลำพูนเนาะ จริงๆท่านอยู่ที่อำเภอลี้นะครับ วัดบ้านปางนะครับ แต่ก็สร้างวัดสร้างวาทั่วภาคเหนือ ร่วมร่วมร่วมพันกว่าวัดนะครับ พันกว่าแน่นอน ทั้งจากที่บันทึกไว้แล้วก็ที่ยังไม่ได้บันทึกนะก็สันนิษฐานว่าร่วม พันกว่าวัดนะครับ ทั้งบูรณะซ่อมแซมแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ส่วนมากน่าจะเป็นการบูรณะเนาะ อืม นั่นแหละ ก็เป็นพระนักพัฒนาที่ มีคุณูปการกับพระพุทธศาสนามากนะครับ แต่เสียดายท่านท่านอายุ อายุท่านไม่ยืนนะครับห้าสิบ เท่าไหร่นะห้าสิบแปดหรือเท่าไหร่ครับ ท่านก็ มรณภาพลงนะครับ เอ่อหลังจากที่เราไหว้พระประธานนะครับ ในวิหารหลวงนะครับ เอ่อเดินเวียนเทียนรอบพระธาตุเสร็จแล้วนะครับ ก็มา ข้างหลังก็จะมีพระพุทธบาทสี่รอยนะครับ ซึ่ง เขาไม่ได้มีประวัติบอกว่าสร้างตัวไหน แต่ผม เข้าใจเองนะครับว่า คงสร้างในสมัย ครูบาเจ้าศรีวิชัยตอนที่ท่านมาทำการบูรณะนี่แหละ เพราะว่าพระพุทธบาทสี่รอยเนี่ย ที่นี่เป็น เอ่อเป็นของจำลองนะครับ สร้างจำลองคิดว่าสร้างจำลองมาจาก ที่วัดพระพุทธบาทสี่รอยที่อำเภอแม่ริมนะครับ ตรงนู้นนะครับ ผมเคยขึ้นไปสองสามครั้งละ อันนั้นเป็นของเก่าแก่โบราณโบราณนะครับ ซึ่งครูบาเจ้าศรีวิชัยท่านได้ขึ้นไปทำการสร้าง เอ่อเขาเรียกอะไรวิหารครอบไว้นะครับ เมื่อก่อนก็จะเป็น พระพุทธบาทสี่รอยที่โล่งเนาะ วางอยู่บนหินนะครับ ก็คือประทับอยู่บนหินเลยนะครับ ก็ได้ครูบาเจ้าศรีวิชัยแหละ ขึ้นไปทำการสร้าง วิหารครอบไว้นะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆ เวลามาเที่ยวเชียงใหม่นะครับ ก็โดยเฉพาะ สายบุญนะครับ ก็หาโอกาส ไปสักครั้งนะครับ ก็ทางขึ้นก็ค่อนข้าง ลำบากนิดหน่อยนะครับ แต่ว่ารถยนต์ก็ไปได้นะครับ แต่ แต่ก็ค่อยๆไปนะครับ ก็ ปักหมุด จี พี เอส ไปเลยนะครับ ปักหมุด จี พี เอส ไป ที่อำเภอแม่ริม ตรงนี้นะครับคนน้อยคนนะที่จะรู้ว่าเป็นสถานที่ กักบริเวณ ครูบาเจ้าศรีวิชัยก่อนนิมนต์ท่านไปสอบสวนที่กรุงเทพนะครับ ที่ท่านโดนข้อหาต้องอธิกรณ์นะครับจากคณะสงฆ์ ทั้งเชียงใหม่ทั้งลำพูนนะครับก็ รู้สึกว่าครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับเหมือนครั้งสุดท้ายมั้ง ครั้งสุดท้ายก่อนที่ท่านจะครั้งสุดท้ายท่านไปอยู่ที่ลำพูนนะครับที่เอ้ยไปอยู่ที่กรุงเทพ ที่วัดบวรนะครับก็ร่วม เป็นปีมาเห็นว่าเป็นปี ก็ หลังจากสอบสวนอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปรากฏว่าท่านไม่มีไม่มีความผิดนะครับก็ เขาก็ส่งกลับมา ตอนนั้นคนเชียงใหม่ก็ พอรู้ข่าวว่าท่านจะกลับมาก็เตรียมรอรับกันนะครับก็ ลูกหลานทั้งเชียงใหม่ทั้งลำพูนเนาะอืมจริงๆชาวบ้านเขาก็ไม่ไม่ ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรกับท่านหรอกมีแต่ความศรัทธานะครับแต่ว่า มีเพียงไม่กี่คนเองนะครับที่เป็นเคยรับปากรับคำแต่ว่า ไม่ได้ ปฏิบัติ ตามคำพูดที่พูดกับท่านไว้นะครับท่านก็ เอ่อเจ็บช้ำน้ำใจนะครับก็แบบว่าก็คงเสียใจอะเนาะอืม ก็ท่านก็ลั่นวาจา อมตะวาจาไว้ว่าเออ ตราบใดที่แม่น้ำปิงไม่ไหลย้อนกลับเนี่ยท่านจะไม่ไปเหยียบ แผ่นดินเชียงใหม่อีกนะครับก็เป็นอะไรที่แบบ ถ้าฟังแล้วก็คิดใช้เวลาคิดนะครับติดติดตองแล้วก็จะ สงสารท่านมากนะครับสะเทือนใจผมรู้สึกสะเทือนใจทุกครั้งครับ <laughs> สงสารท่านนะครับก็ แต่จริงๆคนผู้นำแค่ไม่กี่คนนะครับที่ว่า เคยรับปากไว้ว่าถ้ามีปัญหาอะไรจะช่วยอย่างเงี้ยแต่ทีนี้พอช่วยไม่ได้ก็ ก็ท่านก็ นั่นแหละครับก็คงเสียใจก็ ตรงนี้เป็นสถานที่กักบริเวณท่านนะครับเมื่อก่อนคงเป็นกุฏิเนาะ เป็นกุฏิแหละ อืมเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะกราบ ท่านนะครับ มาสาธุร่วมกันนะ ครับวันนี้ก็มา พามาเที่ยววัดหลวงหรือวัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับก็ เรียบร้อยสมบูรณ์ทุกอย่าง ตามที่ ตั้งใจไว้นะครับก็ วัดนี้มีประวัติศาสตร์ ยาวนานเกือบพันปีนะครับเกือบพันปี อืม ในวัดก็มีเจดีย์มีพระธาตุหริภุญชัยกับเอ่อมี เอ่อสุวรรณเจดีย์นะครับหรือ ปทุมมา เจดีย์นะครับซึ่งซึ่งเป็นพระ มเหสีของ พญาอาทิตยราชนะครับพระผู้สร้าง พระธาตุหริภุญชัยขึ้นมานะครับ ก็ จริงๆหริ หริหริแปลว่าผลสมอนะครับ พุนชยะ แปลว่ากินแล้วนะครับก็พอรวมกันก็แปลว่า กินแล้วซึ่งผลสมอนะครับก็ตามประวัติก็ สมัยพุทธกาลนะครับ พระพุทธเจ้าทรงเสด็จมา บริเวณนี้นะครับก็มีก็ได้มีชาวป่า นำผลสมอมาถวายพระองค์ท่านนะครับ แล้วก็ ผลสมอนะครับ อยู่ใน เอ่อกระบอกเกลือนะครับพร้อมกระบอกเกลือมั้งอืมเมื่อกี้เห็นประวัติใน วิหารพระเจ้าแดงนะครับก็ เสียดายนะครับยังไม่มีคนทำขึ้นมาใหม่เราก็ไปชะโงกดูไปแกะดูอ่านนะครับก็เป็นที่น่าเสียดาย เพราะว่าคนส่วนมากไม่รู้เรื่องแล้วครับ ว่าประวัติความเป็นมาเป็นยังไง เอ่อคำว่าหริภุญชัยอะไรเงี้ยครับก็จริงๆทางวัดน่าจะ จัดทำขึ้นมาใหม่เนาะ ถึงแม้จะเป็นแบบว่าตำนานเป็นอะไรที่อยู่ในคัมภีร์พุทธศาสนานะครับก็น่าจะทำขึ้นมาใหม่ก็มีประโยชน์จริงมีประโยชน์มากนะครับ ตรง ด้านขวามือของทางเข้าวัดนะครับตรงข้างวิหารหลวงจะมี มีกังสดาลเขาเรียกกังสดาลคล้ายๆกับ ค้องนะครับแต่เป็นแผ่นโลหะอย่างใหญ่มากตีดังมากเลยเดี๋ยวจะพาไปตีนะครับ เพื่อนลองฟังดูนะครับ เป็นอะไรที่แบบเป็นของโบราณนะ ตอนนี้คนก็เริ่มมาเวียนเทียนกันเพราะว่า อากาศก็เบาร้อนละ พื้นก็จากที่ร้อนมากช่วงกลางวันตอนนี้ก็เบาร้อน คนก็จะเวียนเทียนกัน เดี๋ยวไปที่กังสดาลหอกังสดาล ตีกังสดาลนะคนโบราณ โอ้โหไม่กล้าตีแรง ดังมาก จริงๆก็เป็นแผ่นโลหะ แผ่นโลหะครับ แต่พอเคาะแล้วมันดังมากนะ ดังกังวานอืม หีบเหล็ก ลองอีกทีเนาะ เอาแรงๆนะ อู้ ว้าว อือหือ ดังไหม ตรงนี้จะเป็นอักษร อักษรล้านนานะครับ เขียนว่าไงไม่รู้เนี่ย